คุณเอาความไม่รู้คุณมาเล่นการเมืองมันตั้งใจจะด่าผมด่าความเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย คุณเลิกใช้ว่าแม่ยกประชาธิปัตย์ทีครับแล้วคุณไม่ต้องมายุ่งกับประชาธิปัตย์เลยคุณกำลังจะทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คุณทำลายนักลงทุนที่จะเดินทางเข้ามาลงทุนในประเทศฝากรัฐบาลด้วยครับคุณต้อง คนประเภทนี้คุณคุณจะอยู่เฉยเหรอ ผมไปผมได้รับหนังสือเชิญทุกครั้งผมไปอย่างมีเกียรติครับวันที่ผมเป็นรัฐมนตรีเกษตรเขาเชิญในฐานะรัฐมนตรีเกษตรวันที่ผมไปผมเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ผมขึ้นกล่าวปาฐกถาไปเป็นประธานในพิธีร่วมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่เขาเชิญมา ต่อเนื่องจากที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไอ้อย่างนี้มันผิดเหรอครับช่วยประเทศชาติช่วยรัฐบาลนะครับ เนี่ย เอารูปนี้มาแล้วก็บอกว่าคนนี้ผิดคนนั้นผิดคุณเป็นผู้พิพากษาเขาและมันคุณไม่ดูเลยว่าแต่ละคนในในรูปภาพที่มีอยู่เนี่ยที่สื่อไปลงเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรกับประเทศไทยบ้าง